เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ก็ถือว่าการงานการเรียนของคุณนะคะ ก็จะสมปรารถนาดังที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ ทุกอย่างก็จะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แม้ว่าการงานการทำธุรกิจการค้านะคะ กระทั่งการเรียนนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณ เบื่อหน่ายนะคะ นิ่งๆ มันเป็นภาวะที่นิ่งๆนะคะ เดอะสตาร์อาจจะมีความขี้เกียจเข้ามาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสลัดเรื่องนี้ออกไปนะคะ ทุกอย่างขยันขันแข็งเข้าไว้ คุณก็จะได้สมปันความปรารถนาของคุณนะคะ ไม่ว่าการการเงินนะคะ การเงินโชคลาภ คุณก็จะได้จากความขยันขันแข็งของคุณเองนะคะ การเรียนเช่นกันนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เดอะสตาร์ก็ถือว่าจะคาดหวังที่จะมีการแต่งงานแต่งการหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ก็มีแน่นอนนะคะ ในอนาคตใกล้ๆนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณเจอแน่นอน หรือบางคนอาจจะเป็นโสดนะคะ มีความสุขกับการที่เป็นโสดนะคะ ก็มันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะ คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ ไพ่เดอะสตาร์ก็ถือว่าไม่ได้ มีการที่จะเร่งรัดที่จะมีความรักอะไรเร็วๆขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่หวงชีวิตโสดส่วนตัวของตัวเองก็ได้อย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่คนห้อยหัวนะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ เช่นบางคนก็รอคอยที่จะลงทุนเพิ่มนะคะ ณ ปัจจุบันนี้แม่ขุนทองก็บอกเลยนะคะ ถ้าคนห้อยหัวขึ้นมาในเรื่องของธุรกิจการค้าจะลงทุนเพิ่มนะคะ หรือทำอะไรต่างๆขยับขยายก็รอไว้ก่อนนะคะ ต้องผ่านโควิดช่วงนี้ไปสัก สามสี่ เดือนไปแล้วนะคะ ถึงจะมีความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ สำหรับการเปลี่ยนงานนะคะ บางคนนะคะ อาจจะ อยู่ๆก็ตกงานแบบไม่คาดฝันอย่างนี้นะคะ ก็รอคอยงานนะคะ ไม่นานเดี๋ยวคุณก็จะได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ คน คนห้อยหัวนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องคิดพิจารณาดีๆนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรแม้แต่การเรียนนะคะ คุณก็ต้องคิดดีๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป บางคนอาจจะซิ่วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะเราเรียนมาก็จ่ายค่าเทอมแล้วนะคะ ก็สงสารพ่อแม่นะคะ ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะ หรือบางคนก็รอขายทรัพย์สินมรดกนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้จากนี้ไปนะคะ สักสามเดือนทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ รอเงินรอทองรออะไรทุกอย่างนะคะ บางคนรอลูกหนี้มาจ่ายหนี้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ การเงินโชคลาภก็ต้องรอไปก่อนนะคะ แบบที่คนห้อยหัวเขาบอกนะคะ คุณได้แน่นอนแต่มันยังไม่ได้ตอนนี้นะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ ก็รอคอยการกลับมาของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราผิดเราก็ง้อซะนะคะ อย่าปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนจะล่องรอคอยใครสักคนนะคะ ในใจเรานะคะ ในสเปคเราอย่างนี้นะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวก็เข้ามาตามที่เราคาดคิดคาดฝันไว้นะคะ สักภายในสามเดือนนี้ยังไงคุณต้องเจอคนที่ถูกใจแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะไพ่ Empress นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตาม ธุรกิจการค้า หรืองานประจำนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับการเรียนก็เช่นกันนะคะ ถือว่า มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีเรื่องที่ดีๆ มีเรื่องที่ happy นะคะ มีความสุขเข้ามานะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ดีนะคะ เพื่อนฝูงที่เราคบหาก็ดีนะคะสำหรับการเงินการทองไม่ต้องห่วงเลยนะคะ งานดีเงินก็มานะคะ โชคลาภนะคะ ก็จะต้องมีแน่นอนนะคะ ตามระดับวาสนาของคุณนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่กันแล้วก็รักใคร่กันดีนะคะ คนที่ใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานแต่งการแล้วอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์ก็จะมีสิทธิ์ที่จะตั้งครรภ์แล้วนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ คู่แท้ก็จะมา ทำความรู้จักคุณแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ว่ามาพับแล้วใช่เลยนะคะ ต้อง ศึกษากันดีๆนะคะ เริ่มต้นจากเป็นเพื่อนฝูงก่อนนะคะ ค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนนะคะ ยกเว้นแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีๆ แนะนำคนดีมาให้เรานะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ อันนั้นมันก็จะพัฒนาความรักอย่างรวดเร็วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่เดวิลนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะหงุดหงิดใจนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หัวหน้านะคะ หรือคนใต้บังคับบัญชาของเรานะคะ ทำให้เรามีภาวะมูดดี้นะคะ จิตใจมันห่อเหี่ยว อารมณ์ขึ้นง่ายๆอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ระงับอารมณ์ ระงับคำพูดดีๆนะคะ พูดจาดีๆนะคะ อย่าไปใช้อารมณ์อย่างนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปากมีเสียงกับคนที่เราไม่ชอบอย่างนี้นะคะ หรือโดนนินทา โดนใส่ร้ายป้ายสีมีหมดนะคะ เดวิล เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานคุณอย่าใช้อารมณ์ ค่อยๆมีสติกับการงานนะคะ แล้วจะผ่านพ้นด้วยดีไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะคะ อย่างนี้นะคะ เราใช้คำพูดดีๆ ทุกๆอย่างก็จะเข้าหาเรานะคะ ถึงเขาไม่ดีมาแล้วก็พูดจาอ่อนโยนไว้นะคะ โจรมันก็ไม่กล้าทำอะไรเราอยู่แล้วนะคะทำใจนิ่งๆสบายๆนะคะอย่างนี้นะคะถึงจะเจอภาวะหนักเหนียวหนักหน่วงยังไงนะคะเราก็ต้องต่อสู้ฟันฝ่าไปกับภาวะปัจจุบันนี้นะคะอดทนให้มากที่สุดนะคะเป็นระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เบื่อหน่ายเซ็งนะคะ เจอวิชาที่ยากแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อทำใจนิ่งๆสบายๆดูหนังฟังเพลงไปไปช่วงนึงนะคะตอนที่เราเครียดๆนะคะอย่าเพิ่งไป บุกบั่นทำอะไรนะคะทำใจให้มันสบายพอมีสติแล้วก็กลับมาเรียนรู้บทเรียนนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะช่วงนี้อาจจะทะเลาะกับเพื่อนอาจจะทะเลาะกับแฟนนะคะทำให้การเรียน drop ลงนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจดูแลตัวเองนะคะดูแลจิตใจดูแลคำพูดอย่าไปพูดจาที่มันไม่ดีนะคะช่วงนี้ระงับอารมณ์นิดนึงนะคะสำหรับ คนที่มีคู่นะคะก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะพูดจาไม่เข้าหูกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่กันคนละมุมเอานะคะเล่นโทรศัพท์ใครเล่นโทรศัพท์มันนะคะอย่างนั้นนะคะจะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวนะคะพอจะมีเรื่องกันก็แยกย้ายกันไปนะคะเดี๋ยวภาวะนี้อยู่ไม่นานแป๊บเดียวนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะมีใครเข้ามาเจ้าชู้นะคะเจ้าชู้หมั่นเกี้ยวอย่างนี้นะคะทำให้เราหลงไหลได้ปลื้มนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีที่จะคบหาใครนะคะถ้าจะคบหาจริงๆก็ให้เป็นคนรู้จักหรือเป็น เ, เพื่อนฝูงกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งพัฒนาในเรื่องของความรักนะคะอาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะทำใจนิ่งๆไว้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ The World นะคะช่วงนี้ถือว่าคนวันศุกร์ก็สมบูรณ์พูนสุขนะคะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ The World ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เรามีมีในตัวแล้วนะคะเช่นว่าได้เรียนรู้มาระดับหนึ่งนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเป็นช่วงนิ่งๆนะคะทำให้เราต้องเหมือนว่าอยู่กับตัวเองทำอะไรไปอย่างนี้นะคะมันไม่ได้แย่นะคะเพียงแต่มันเรื่อยๆมันไม่ได้ฟู่ฟ้านะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราเอ่อพูดได้ง่ายนะคะก็อยากจะทำอะไรเราก็ทำแล้วทำออกมาได้ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะค้าขายในโลกออนไลน์มากกว่าหน้าร้านนะคะหรือบางคนทำงานประจำนะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้อง ติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศอย่างนี้นะคะหรืออาจจะต้องทำงานมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะค่อยๆทำไปนะคะอย่าไปรีบเร่งนะคะก็ถือว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงถามว่าดีไหมมันก็ดีนะคะแต่มันเป็นช่วงดีแบบนิ่งๆนะคะไม่ได้ฟู่ฟ้าอะไรนะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องๆก็เรียนไปได้เรื่อยๆชิวๆนะคะไม่ได้กดดันตัวเองเท่าไหร่นะคะช่วงนี้สำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากการงานเราได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะถึงไม่ฟู่ฟ้าแต่มีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนคนขายของนะคะก็ขายได้ทุกวันนะคะขายได้ ไม่ได้มากแบบอลังการนักหนานะคะ แต่พอไปได้เรื่อยๆ เขาเรียกแบบเรื่อยๆอย่างนี้นะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีคู่เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ลักษณะว่าอยู่ห่างไกลกันช่วงนี้บางทีเขาเป็นต่างชาติเขาอยู่ประเทศเขาเรากลับเมืองไทยก็ยังกลับประเทศ ที่แฟนเราอยู่ไม่ได้ก็ได้นะคะ อาจจะห่างกันอาจจะคุยกันในออนไลน์ คุยกันทางโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่นิ่งๆห่างกันนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะพบรักในโลกออนไลน์นะคะ พบรักในเรื่องของอาจจะลักษณะบุพเพสันนิวาสนี้ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะไม่ได้ฟู่ฟ้า เพียงแต่ว่าค่อยๆคบหาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ หรือเราไม่รีบก็ได้นะคะ ไม่รีบที่จะมีความรักก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่เมจิเชียนนะคะ ถือว่าวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้อะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การทำธุรกิจการค้า การงานประจำอะไรต่างๆ งานอิสระอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มีโชคฟุกๆเข้ามานะคะ โชคลาภการเงินนะคะ หรืองานก็บางคนตกงานอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้งานมาแบบฟุกๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนทำธุรกิจการค้าเห็นเงียบๆนะคะ อยู่ๆก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาตูมเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ทำหน้าที่ของเราไปนะคะ ไม่ต้องไปนั่งคาดหวังว่าเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะอะไรภาวะยามนี้นะคะ มันคิดอย่างนั้นไม่ได้นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ ขี้เกียจนิดนึงช่วงนี้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเรียนเข้านะคะ อย่าประมาทเพราะว่าคุณก็เป็นคนเก่งนะคะ แต่คุณขี้เกียจนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะเป็นคู่กันหรือจะมารักกันก็อาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ก็พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้เจอคู่นะคะ เจอคนรัก เจอคนที่คุณถูกใจแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ก็รอให้มันมาก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่ The Death นะคะ The Death ไม่ใช่ตายนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะคะ คุณอาจจะ ทำธุรกิจการค้าอย่างนี้นะคะ นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายก็ได้นะคะ หรือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ อาจจะหนักเหนื่อยนิดนึง หรือมีหลายๆโปรเจกต์เข้ามาพร้อมกันนะคะ คุณอาจจะต้องยกเลิกโปรเจกต์บางตัวนะคะ เพื่อเริ่มเริ่มโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งที่ดูแล้ว ดีกับภาวะปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็เปลี่ยนอาชีพเลยนะคะบางคนตัดสินใจออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือบางคนก็อาจจะอยู่ๆก็บริษัทปิดตัวนะคะในช่วงโควิดนี้นะคะเราก็ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ The Death นี่หมายถึงจบอย่างหนึ่งแล้วได้เริ่มอะไรใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแล้วมีความก้าวหน้ามั่นคงในอนาคตนะคะอย่าเพิ่งไปกลัวนะคะไม่ได้มีอะไรนะคะช่วงนี้ก็ ต้องระวังเดินเตะเก้าองเก้าอี้อะไรอย่างนี้นะคะกับการที่โก๊ะของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะบางคนอาจจะใกล้จบการศึกษานะคะก็มุ่งมั่นตั้งใจอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำโปรเจกต์นะคะการทำ thesis อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อเข้าหาอาจารย์นิดนึงเข้าหา advisor นิดนึงนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะช่วงนี้ก็อาจจะฝันดีนะคะได้จากสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือสวดมนต์ไหว้พระไว้ก็จะมีโชคนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันหรือห่างกันนะคะช่วงนี้นะคะ ห่างกันด้วยโควิดอยู่คนละประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็แยกกันกันเลยนะคะก็จะได้เริ่มต้นกับใครใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นโสดมานานนะคะอยู่ๆก็ มีความรักแบบสายฟ้าแลบอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีความรักกับคนในเครื่องแบบนะคะข้าราชการทหารตำรวจอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณอยากพักเบรกในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ ทำใจให้มันสบายๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะ ดีเองยังไม่เหมาะที่จะคบใครในช่วงนี้นะคะเราอาจจะเจ็บปวดกับความรักมานะคะก็ปล่อยช่วงนี้ไปให้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ